สวัสดีครับ ครับเช้านี้ ที่สวน ก็ ชีวิตวันหยุดเหมือนเดิม ได้ยินเสียง เรียกร้องละ ก็ อ่าเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับจาก ท้ายสวน นะสำหรับท่านใดชอบเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ นะ ก็ ดูชมเอานะครับ ได้ยินเสียงนี้คือตัวผู้นะครับ เจ้าโบโบนะครับ ตัวผู้เขาจะมีความขื่นของเขานะครับ ก็เป็นห่วงอาณาเขตนะครับนี่ครับ เพราะว่าตัวเมียเขารัก <laughs> อ่าดูส่วนสาวๆโอ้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  นะครับดูความขื่นของเจ้าตัวผู้นะครับ เขาชื่อโบโบนะครับโบโบ สายหื่นนะครับสายหื่น อ่านั่นก็เป็นตัวเมียครับแม่พันธุ์ อันนี้ก็เจ้าตัวเล็ก อือหือเจ้าโบมันเข้าใกล้ไม่ได้นะครับตัวนี้ชนนะครับชนนะตัวผู้จะมีสัญชาตญาณแห่งความ นะเป็นจ่าฝูง โบ <laughs> มันโหดนะครับ หวงตัวเมียอยู่อันนี้ก็จะมีตัวเมีย อ่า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  เข้าใกล้ไม่ได้ อ่ะก็จะมี นะแล้วก็ลูกเล็กๆอ่ะตอนนี้ก็ อ่านี่ก็ สวยงามครับเล็กๆก็มีเยอะแอะแอะแอะโบ เขาไม่ยอมให้เขาใกล้นะเขาห่วง อาณาเขตเขา ไปดีกว่า อ่านึกก็เจ้ามะเดี่ยวนะครับ อันนี้ก็ให้กินหญ้าแต่เช้ามืด นะ มะเดี่ยว นะอันนี้ก็ ปล่อยให้กินหญ้าตามภาษา ม้าอยู่ตัวเดียวเดี่ยวเดี่ยวเอกา กินหญ้าดีกว่ามันบอก เอากล้วยมากินนะครับถ้าใครชอบม้าชอบอะไรเนี่ยถ้าอยากให้ อ่ามันคุ้นไวๆหรือว่าอยาก เข้าไปสัมผัสมันเนี่ยก็ สำคัญอย่าเข้าตรงตูดมันนะครับ อันตราย โดนมันดีดเอา นะแต่ตัวนี้มัน กับผมมันเชื่องละ นะลูบคลำได้ อันนี้ก็ ฝนตกสองสามวันก็เล่นฝน ร้อนครับเริ่มร้อนละสาย ก็ม้า แกะแพะ อันนี้ก็มาเดี่ยวเดี๋ยวให้กินหญ้ากินฟางเรียบร้อยก็ จะจับไปฝึก ดีเราก็จะมาดู ไก่กุ๊กกุ๊ก นะครับไก่กุ๊กกุ๊ก นะครับ พอดีมีพ่อไก่นะครับพ่อไก่เขา <laughs> สวัสดีพ่อไก่กุ๊กกุ๊ก <laughs> อ่าไปซุ่มๆ อันนี้ไก่อะไรสีขาว
ไก่ White Leghorn ครับ
ไวเลคอนเนาะ สายพันธุ์จากไหนเอ่ย
จากปากช่องเลยนะครับผม
จากช่อง <laughs> อ่าเป็นสายพันธุ์มาจากอิตาลีนะครับอิตาลีนำเข้า ขาว ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ อ้าวนี่ตุ๊กตาไล่ฝนทำไมมาหัวห้อยอย่างเงี้ย เนื่องจากไล่ฝนแล้วฝนมันตกนะครับ หัวห้อยเลยนะครับหัวห้อยตองแต่งเลย ฝนตกไก่ นะก็จะมีอยู่กินตาม นะธรรมชาติ อาหารก็ออร์แกนิกนะครับ
นี่อะไรครับเนี่ยรีวิวสวนเหรอ
นี่สวนครับสวน อันนี้ กะเพรานะครับกะเพรา อันนี้ดอกไม้กินไม่ได้ ดอกไม้กินไม่ได้แต่มีคนกินนะครับดอกไม้พวกนี้มีดาวเรืองคนเอาดาวเรืองไปกินนะ อ่าดาวกระจายกินได้ไหม อ่าดาวกระจายกินยอดนะอย่ากินดอกนะ เพราะว่าดอกมันสวยกินแล้วมัน อ่าทำร้ายจิตใจ คนรักดอกไม้ <laughs> อันนี้เขาก็กำลังจะปลูกพืชเมืองแรงนะครับพืชเมืองแรงเนี่ยตะบองเพชร นะเมื่อก่อนแถวบ้านเต็มเลยนะขึ้นตามป่าตามเขาไม่รู้เดี๋ยวนี้หายหมด ปัจจุบันนี้เขาก็เอามาปลูกนะครับเนี่ย ตะบองเพชร กำลังโด่งดังนะครับมันก็จะเป็นพืชพันธุ์ที่ รู้สึกว่าช่วงนี้ก็จะมีคนเล่นนะ เป็นตะบองเพชรเขาเรียกอะไรนะไอ้ไม้ที่ ซุ่มน้อยๆน้อยๆเนี่ยที่มีดอก เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้ก็กำลังทำโรงเรือน นี่สวนนะครับ H ทู โอ country farm นี่ก็เริ่ม สไตล์คาวบอยนะครับอันนี้จะเป็นอ่าง อ่า ถ้าเป็นเป็นบ่อน้ำแล้วบ่อน้ำจะทำบ่อน้ำแล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็ม้ามากินแล้วก็ผูกม้า อ่าโครงโรงเรือนนี้กำลัง อยู่ในขั้นตอนการ ก่อสร้างนะสำหรับเขาเรียกอะไรนะแคนซัสเนาะ อ่าแคนซัส ไอ้ต้นน้อยๆอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูกำลังเพาะ อันนี้ต้นใหญ่ก็จะลงดินนะกระบองพันธุ์ใหญ่ นะถ้าเกิดมีโอกาสไปอเมริกานะไป นะจะมีกระบองเพชรพันธุ์ ใหญ่ๆของเขานะที่จะมี เป็นงามๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปนำเข้า แต่ไม่รู้เขาไม่ให้ไปสักทีอเมริกาอยากไปอยู่ ก็มีนะสายพันธุ์ ของตะบองเพชรคล้ายๆ ถ้าพูดถึงก็คล้ายเนี่ยเนาะ นะแก้วมังกรน่ะเนาะคล้ายๆกัน สายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ก็เป็นสวนแก้วมังกรนะครับ เก็บกินได้ทุกวัน นะผลผลิตออก นะกินไม่ทันนะครับ ขายก็ขายยากเพราะว่าแถวนี้ ทุกคนมี ก็เลยไม่รู้จะขายใคร กินกันเอง <laughs> มีความสุขครับอันนี้ซุ้ม อ่ะกาแฟนะโครงการนะครับซุ้มกาแฟพันล้าน แต่ว่า ยังไม่ได้ขายนะครับเดี๋ยวจะเอาไปตั้งอันนี้นะเขาเรียกอะไรเนาะแคนตัสแคนตัสเนี่ย แคคตัส นะมันก็จะน้อยๆอย่างนี้แหละแล้วก็มันจะมีดอก อันนี้กำลังเพาะพันธุ์นะครับ อันนี้กำลังเริ่มนะก็จะมีอะไรต้นอย่างนี้แหละใหญ่ๆที่มันอยู่ที่ อเมริกานะครับ อ่าถ้าเรามีเนี่ยเนี่ยเราจะมีหลายหลากหลาย สายพันธุ์ของเขานะ อ่ะดูให้ชมกัน
มือใหญ่ทำไม่ได้นะฮะ
มีตุ่มๆ
มือใหญ่แค่ไหนต่างกันแค่ไหนเชียว
อ่ะนี่ก็เลยนะแข่งตักแข่งตักอะไรครับนะ ช่วงนี้รู้สึกว่ากำลังกำลังฮิตนะกำลังฮิต ในสวนก็จะมี หลากหลายพันธุ์
ไม่ต้องคลิปหน้าหรอกเดี๋ยวคลิปนี้เอาไปรวมกัน
นะ อันนี้พญานาคนะครับพญานาคปกป้องรักษา พญานาค อ่า อ๋อเดี๋ยวจะไปดูข้างหลังนะครับจะมี อันนี้เป็น อ่าเอามีดอกด้วยครับมีดอกตรงปลาย หัวแดงเชียวอุ้ย เห็นแล้วหวัดเสียว
ปล่อยไปเถอะ
นะครับนี่โอเคครับนี่กำลังเพาะพันธุ์ อันนี้ก็ ยังกองอยู่นะครับตรงนี้กำลังเดี๋ยวก็
แมวทำลาย
<laughs> นึกว่ากองเอาไว้เอาพอดี เลี้ยงสัตว์ไปเยอะก็เลย มีอุปสรรคนิดนึงนะครับแมวมาป่วน เดี๋ยวก็จะบิ้วใหม่ นะก็บิ้วก็จะเป็นอย่างนี้โอ้ก็มีนะมีแบบเป็นตุ่มๆนะเหมือนลำไยก็มีนะครับ เอออันนี้เหมือนองุ่น แล้วก็มีคล้ายๆเหมือน ใยแมลงมุมนะหุ้มอยู่ต้นอะไรไม่รู้พันธุ์อะไรไม่รู้ ไม่รู้จัก ดูดูเอาครับ ผมไม่รู้จักครับผมไม่เคยเล่น
เจอมุมคุมคุมอยู่
อ่าก็นี่นะครับ ดูเอานะครับ เออแต่ชอบตรงนี้หัวแดงเนี้ยชอบ สวย อ่ะเขาจะมีต้นเหมือนตะบองเพชรธรรมดาธรรมดานะแต่เขามี คล้ายๆเรียกดอกหรือเปล่าไม่รู้นะ นะบนบนบนพันอะไรบูดี้ หัวแดงนี่น่ะ
ไหนยกขึ้นมาให้ดูหน่อย
ยิมโน จิมโนคาไลเซียม
ลิงโนคาเลเซียม
ยิมยิม
รีมใช่ไหมความฝันใช่ไหม
ยิมยิม
ยอยักษ์
ยิมอ่ะยิมอ่ะ
ยิมยิมอยิมโนคาเลเซียม นะเป็นสายพันธุ์เขานะแล้วไอ้ที่แมงมุมก็เกาะนี่แหละเยอะๆเนี่ย
ไหน
นะเป็นเหมือน อ่าขาวๆเหมือน ผมขาวนะงอกเต็มๆอ่ะ
ลูกแมวหรือเปล่า
ขนนกหรือเปล่า
มันมีขนนกขนแมวขนแกะ
อ๋อมันจะเป็นขนใช่ไหมอันนี้เขาเรียกนะต้องเป็นพันธุ์นะขนนกขนแมวขนแกะ ก็ว่ากันไปครับ ไอเราก็ไม่รู้ ดูเอา นะตรงนี้ที่กองกองอยู่เดี๋ยวก็จะบิ้วใหม่นะเพราะว่า นะก็มีเจ้าแมวแสนซน เนี่ยจอมป่วนหลายตัว
มองไปไกลๆเนื้อแสนซน
อืม ก็อันนั้นชิคเก้นซารูนนะครับ นะเดี๋ยวก็ มีผลผลิตออกมา วันละหลายฟอง นะกินไม่ทันช่วงนี้กินไม่ทันไข่เยอะมาก หน้าเป็นไข่หมดแล้วนะครับ อ่านี่ดอกไม่บานไม่รู้โรย ไม่จริงครับโรยครับ อันนี้ชื่อนี้ ขอคัดค้านนะครับบานไม่รู้โรย โรยครับ อ่านี่ก็ดอกเห็ดนะครับเห็ด บนป้ายยินดีต้อนรับ แสดงถึงความสมบูรณ์นะครับเห็ดขึ้นเลยครับ อ่ะ บรรยากาศเช้านี้ นะ H ทู โอ Country Farm นะครับ H ทู โอ Country Farm ช่วงนี้กำลังบิวนะครับบิวลง แข่งตัด นะตรงนี้ก็ ตอนนี้แคนแข่งตัด fever นะครับ cactus fever อ่ะ จบด้วย รู้สึกจะเป็น
อุ้ยแบตแดง
มังกรหรือเปล่านี่อันนี้หนวดฤาษีนะครับหนวดฤาษี
จ้า
นะ หนวดฤาษี นะที่บ้าน นะก็จะยาวๆนะถ้าเกิดว่า นะเป็นเขาฤาษีนะเขาเรียกเขาฤาษีสีขาวๆ พูดอะไรก็ไม่ค่อยถูก นะครับเพราะว่า เรื่องพวกนี้ความรู้น้อยนะครับ แต่ก็ชอบ
คนมีหลายต้นนะเนน
ฮะ
ต้นไม้มงคลมีหลายต้น
อืม
ข้างๆเขาฤาษีคือพญานาคราช
อ๋ออันนี้เขาเรียกพญานาคราชนะครับ ก็คือคล้ายๆนะครับ เหมือนเกล็ดพญานาคนะครับ คล้ายๆ อ่า มันจะมีหลายพันธุ์นะ พวกนี้พันธุ์พวกนี้เคยเห็นนะ จะเป็น อ่า เหมือน อ่า ตัวพญานาคเป็นลึกๆก็เห็นนะ แถวบ้าน นะ เพื่อนที่บ้านก็มี แต่เขาห่วงมาก ว่าจะไปสอยเขาก็ว่าห่วง นะ ห่วง รันเราไป ไป
ฟังเสียงตามสาย ไปก่อนเลย
อืม
มีต้นอันนี้ด้วยนะ
อ่ะ อันนี้ก็
รวยไม่เลิกสามกระถางหน้าบ้านนะแนน
หืม
สามกระถางหน้าบ้านรวยไม่เลิก
ดูแล้ว ดูแล้ว ดูแล้ว
แล้วนี่เลิกยังรวยเลิกยัง
อืม อ่า อันนี้ก็ อ่า อันนี้แก้วมังกรนะครับ ผลผลิต แดงเถือกเลยนะครับ
มานะ
อันนี้ก็วูดี้นะครับ ในอำเภอ ในอำเภอในหนังเรื่อง หนังการ์ตูนนะครับ ในหนังการ์ตูน
หนังหน่อย
หนังการ์ตูน
อุดหนุนงานหนังหน่อย
จบละ
<laughs> อ่า ยังไงเดี๋ยวขอเช้านี้ รีวิว อ่าสวน
รีวิว
ได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าแมวป่วน อ่ะ เดี๋ยวจะสายๆก็เดี๋ยวจะพาม้าไป วิ่งเล่น ค่อยเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ กิ้วกิ้ว